ครับสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากไหนกันครับนี่ครับ
มาจากตะโนดครับ
มาจากตะโนด
ตะโนด
พาทีมมาแข่งกีฬา
ครับผม
มาจากทีมครับ
มาทีมเดียวครับ
มาทีมเดี๋ยวชื่อว่าทีมอะไร
ทีมแฉล้มมินิมาครับ
แฉล้มมินิมาร์ท
ครับ
แฉล้มบัญชีของใครสปอนเซอร์เหรอวะนี่
ใช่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 
หรือเจ้าของ <laughs> ชื่อเจ้าของเนี่ย
ใช่ใช่ สปอนเซอร์สปอนเซอร์
โอเคตอนนี้แข่งยังครับ
แข่งแล้วครับเข้ารอบ16ครับ
โอเคตอนนี้ก็คาดว่าจะได้มีเงินติดปลายนวมกลับบ้านไหม
น่าจะมีอยู่ครับ
นี่
นะ
เอาที่เท่าไรดี
ไม่ที่หนึ่งกับที่สองอ่ะถูกแล้วนะนั่นเลย
<laughs> นี่ ที่หนึ่งต้อง15,000นะที่สอง 11,000 ไหนสมาชิกอยู่ไหนครับสมาชิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สมาชิกเนี่ยมีเต็มเลยครับสมาชิกเนี่ย้
นี่โอ มีแต่คนรูปหล่อนะครับตอนนี้พักเหนื่อยนี่ครับเนี่ย รออีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่พอได้น้อยมันไปกินข้าวกันมันจะว่ามา
โอเคครับ คนมาจากบ้านไหนส่วนใหญ่ที่สมาชิกของบ้านเองที่มา
ก่อนเด็กน้อยนะตะโนดนะครับ
นาตโนด
ครับตะโนดตะโนด
ตโนด
ตะโนด
อบตเทศบาลตโนดเนี่ย
ถ้านายก
นายก
ครับนายก กิติพงศ์
ชื่อ
ครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอให้ได้ทีหนึ่งด้วยครับ
ครับครับ
เอาเงินมาแจกผมดาเด้อครับผมครับสวัสดี
ครับแล้วให้เบียร์ 2 ขวด
ครับครับ